สวัสดีครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ คลิปนี้ครับผมพามาดู ทีมงานสายโหด ขึ้นบ่อชันๆครับ โอ้โหดังลั่นเลย งานนี้ทั้งหกล้อสิบล้อครับ มีเป็นร้อยครับ เยอะมาก ที่นี่ อ่างเก็บน้ำห้วยสวาย จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตั้งอยู่เขตของอำเภอกระสัง จังหวัดบุรีรัมย์ นะครับ เนื้อที่ หลายร้อยไร่เลยครับ ฝั่งนู้นนี่เยอะเลย ฝั่งนู้นก็มีครับ ที่เทนี่ก็โอ้โห คือเข้ามาแล้วไม่รู้จะไปฝั่งไหนครับ เริ่มต้นมันตรงนี้ล่ะ ดูพี่ใหญ่ก่อนเลยครับ ก็ดังลั่นมาแล้ว มีเสียงแต่ทักทายครับ เอาจวดครับจวด โอ้ โคตรลั่นเลยครับพี่ใหญ่ของเรา หกล้อสิบล้อ จัดเต็ม ไล่ตูดยัง ไล่ตูดกันยังกระมดเลยครับ รถเยอะมากๆ สับแล้วพี่ใหญ่สับแล้วโอ้ รถสิบล้อแต่ละคันนี่เสียงท่อดังลั่นเลยครับ โอ้แข่งกันฝุ่นตลบอบอวนเลยครับ ไปแล้ว พี่ใหญ่สายโหด งานนี้น้องเล็กต้องชิดซ้ายเลยครับ ฝุ่นตลบอบอวนเลย คันนี้เท่มากเลย ฟูโซ่พร้อมลั่นแล้วครับ ปลายท่อแฝด เมกาตัวแรงครับโอ้โห โอ้ฝุ่นตลบอบอวนเลย ควันดำปีมาเลยครับ พี่ใหญ่เดก้า ชนรับประทานบ้านสองชั้นนี่ โหดๆทั้งนั้นเลย รถไหลไง อยู่บ้านสองสัตว์ แมน
ตกตกวะ
ยังก่อนนะ เอาอีหลี อ๋อคือว่าสั่น
สิบล้อทั้งหกล้อเนี่ย
แมน หกล้อสิบล้อโอ้โหจัดเต็ม พี่ใหญ่สายลั่นมาแล้วครับ ตอนนี้ที่เทเขายกล้อโชว์กันอุตลุดเลยครับฝั่งนู้นครับ ต้องเอาไปโคกดลงเลยโอ้โห ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ไม่รู้จะไปฝั่งไหนแล้วรถเยอะเกินไป ดูรวมๆไปแล้วกันนะครับ ลั่นดีเหลือเกิน โอ้แสบแก้วหูเลยครับ รถอย่างกับมดวิ่งต่อตูดกัน โอเคณจุดจุดนี้ผมทิ้งท้ายเพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่จุดนู้นครับ สวัสดีครับ